One day work ของเรานะคะ ไปตลาดได้กับข้าวมา ก็มาทำกับข้าวกิน วันนี้ได้ป่นปลาทูนะคะ แล้วก็ผักต้ม เราก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะทำกับข้าวทำเสร็จแม่บ้านอย่างเรามีลูกอ่อนก็จอกน้ำใส่ขวดไว้ค่ะ เวลาชงจะไม่ลำบากนะคะ กรอกเรียบร้อยแล้วก็เคลียร์พื้นที่ค่ะ แต่ละวันก็หัวหมุนค่ะ ไม่รู้อะไรหน้าอะไรก่อน เก็บเคลียร์ให้เรียบร้อย สุดท้ายคนที่ทำก็จะเป็นแม่อย่างเรานั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วฉันก็นำดอกไม้ไปไหว้รถนะคะ ขอให้พ่อน้องดิออนขับขี่ปลอดภัย ได้เวลาจับน้องดิออนอาบน้ำแล้วค่ะทุกคน ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง แล้วก็บอกให้คุณแม่แกะหอมแกะกระเทียมให้หน่อยนะคะ ลูกเขยเขาก็น่ารักค่ะ ซื้อโกโก้มาฝากคุณยาย โดนคุณยายบ่นไปหน่อย เพราะว่าคุณยายกินน้ำเย็นแล้วไอค่ะ ก็เลยบอกพ่อดิออนว่ารอบหน้าไม่ต้องซื้อมาแล้วนะจ๊ะจ้ะเข้าครัวต่อไปดูข้าวข้าวสุกแล้วอ่ะผักที่ลวกไว้ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะไปทอดปลาทูค่ะ ทอดเสร็จกลิ่นคือเต็มบ้านเลยค่ะทุกคน มันเป็นทาวน์เฮาส์เนาะที่ระบายอากาศไม่ค่อยมี แล้วเราก็มาคั่วพริกด้านนอกนะคะ หอมแดงกระเทียมนิด จากนั้นก็ให้คุณแม่ตำให้กินค่ะ ประเด็นที่เราให้แม่ตำรู้ไหมว่าเพราะอะไร ไม่รู้ว่าเขากินเค็มกินจาง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องให้เขาตำให้เรากิน จะได้ถูกปากทั้งแม่และเราค่ะตำเสร็จก็เก็บภาชนะ ตักป่นใส่ถ้วยค่ะทุกคน กับข้าวก็คือจะเรียบร้อยแล้วตำป่นพร้อม ผักต้มพร้อม แม่ก็บอกว่าโอ้รอไม่ไหวแล้วกินก่อนนะ ได้เลยจ้ะแม่นั่งกินไปก่อนเลยนะจ๊ะพ่อบ้านบอกว่ามันต้องมีอะไรแซ่บๆอยากกินตำถั่วใส่เส้นมะฮุงด้วยอะตำเลยค่ะพ่อบ้านเพราะว่าทางนี้เหนื่อยมากแล้วตำให้เมียกินหน่อยนะคะ ได้เวลานั่งกินข้าวค่ะ กินข้าวเอาแรงก่อน เดี๋ยวจะมีงานหลังจากกินข้าวอีกค่ะ กิจวัตรประจำวันโคตรเยอะเลยค่ะทุกคน อ่ะคุณยายเขาก็เล่นกับหลานไปนะคะ ความสุขอ่ะพ่อก็พาหัดเดินนะคะ อุ้ยชอบใจมากน้องดิออนถูกใจ แม่ทำอะไรเหรอคะ ปั่นผ้าต่อค่ะ ดีนะคะที่มีเครื่องซักผ้า ถ้าซักมือนี้แม่ว่าเป็นลมก่อนค่ะ ปั่นผ้าผู้ใหญ่เสร็จก็ปั่นของเด็กต่อค่ะ ปั่นไป2รอบค่ะวันนี้ ปั่นเสร็จแล้วก็ตากผ้าค่ะทุกคน ตากผ้าลูกชาย วันนี้แดดไม่ค่อยดีค่ะ ฝนตกด้วยมามืดๆครึ้มๆ แต่ก็ขอให้ผ้าห่มลูกแห้งแล้วกันนะคะ ผ้าห่มประจำกายค่ะ ไม่มีไม่ได้เลยผ้าห่มลายๆนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตากค่ะ แดดไม่มีวันนี้ตากไว้ในบ้านแล้วกันค่ะ เสร็จภารกิจตากผ้าก็เก็บของต่อค่ะ เก็บของเรียงตามชั้นให้เรียบร้อยนะคะ น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ แม่ก็จัดเก็บให้เรียบร้อย เวลาหยิบจับจะได้สะดวกสบายนะคะอ่ะผ้าเปียกขอสินค้าฟรีได้ค่ะอ่ะจัดเก็บเรียบร้อย ลืมน้ำยาปรับผ้านุ่มถุงหนึ่งอ่ะยัดเข้าไปค่ะ ยัดเข้าไป ต่อด้วยหนังสือค่ะ จัดเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวลูกชายจะมารื้อใหม่ค่ะ แม่ก็ขอให้ได้เก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลูกชายรื้อเดี๋ยวแม่มาเก็บใหม่ มีหนังสือนิทานของน้องดิออนด้วยค่ะร่วงแล้วเก็บขึ้นมา หมดไปครึ่งวันวันนี้เดี๋ยวเอาน้องดิออนนอนก่อนนะคะ